สวัสดีค่ะ ชาวมิถุน ลัคนาราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ขอต้อนรับชาวมิถุนเข้าสู่การทำนายดวงในช่วงหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทำนายนี้เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลังงานจากไพ่ทาโร่สื่อพลังงานใดบอกให้กับชาวมิถุนและลัคนาราศีมิถุนดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใคร คนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ตัวดิฉันเองเป็นคนชาวลัคนาราศีมิถุนจะขอเป็นตัวแทนของชาวมิถุนนะคะ ทั้งลัคนาและราศีจับไพ่สิบใบ เพื่อขอให้ไพ่ได้ส่งพลังงานมาแจ้งข่าวบอกพลังงานใดให้กับชาวมิถุนบ้าง ในครึ่งเดือนหลังสิงหาคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพการเดินทาง ปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขต่างๆ ไพ่ต้องการที่จะสื่อพลังงานใดให้กับชาวมิถุนบ้าง ขอหน้าไพ่ได้ส่งพลังงานมา แล้วดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่จะทำหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานนั้นให้กับคุณค่ะ King of Swords Strength Two of Cups Nine of Pentacles The High Priestess The Empress Seven of Wands Two of Wands Eight of Pentacles Nine of Swords ดวงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมชาวมิถุนคะ King of Swords ไพ่แห่งผู้เข้มแข็ง อัศวินผู้เข้มแข็ง ราชาผู้เข้มแข็งนะคะ ดังนั้นดวงของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจ แล้วก็การวางแผนต่างๆนะคะ คุณจะต้องใช้ความชาญฉลาดมากๆ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถและการตัดสินใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ ชัดเจนในการตัดสินใจ ถือได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องแสดงความสามารถแล้วก็พิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะคะ ใครที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องมีเรื่องรับผิดชอบสูงมากนะคะ ในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของลูกๆนะคะ ที่ตอนนี้เรียนออนไลน์ทำให้คุณจะต้องทำงานหนัก ทั้งงานการที่คุณรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เรื่องของลูกๆที่จะต้องมาคอยกำกับดูแล แล้วก็ต้องคอยสอนการบ้านนะคะ ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ของลูกๆ ดังนั้นค่อนข้างที่จะหนักหนาเอาการ แต่ว่าผ่านไปได้สบายๆนะคะ ด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ ชาว สำหรับชาวมิถุนก็สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเนาะ เดือนนี้อาจจะมีเรื่องรับผิดชอบเยอะหนักหน่อย แต่ก็เอาอยู่นะคะ ผ่านไปได้ค่ะ Strength นะคะ ไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงพลังอำนาจนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องหงุดหงิดหัวเสียนะคะ ต้องแสดง ความ มีอำนาจนะคะ หรือว่าการเป็นคนเด็ดขาดของคุณเนี่ยออกมานะคะ บางทีแบบดวงมันเป็นแบบนี้อาจจะมีเรื่องของ เอ่อ โรคจิตที่โทรเข้ามา แล้วทำให้คุณจะต้อง ใส่อารมณ์ลงไป หรือว่าต้องจัดการให้มันเด็ดขาดนะคะ อาจจะมีการแจ้งความขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการใช้คำพูดคำจาที่เด็ดขาดนะคะ มีอำนาจขู่เนี่ย มันมีเรื่องของการที่จะต้องได้แสดงอำนาจนะคะ ความด้าน dark ด้านมืดของคุณ ด้านความเด็ดขาดของคุณเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า อืม ดุเดือดหน่อยนะคะ ครึ่งหลังของสิงหาเนี่ย คุณมิถุนอาจจะมีเรื่องกวนใจกวนหัวให้ต้องดุเดือดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่มีพลังงานใดที่เป็นลบนะคะ ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องที่คุณจะทำออกมาแล้วมันช่วยโปรเทคคุณน่ะนะคะ การที่คุณเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วมีอำนาจแบบนี้นะคะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียแบบนี้ช่วยเป็นเกราะป้องกันเป็นกำแพงให้กับคุณด้วย เช่นเดียวกันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เอ่อผู้หญิง เอ่อ คู่ของคุณนะคะ หรือว่าแฟนของคุณเนี่ย หรือคนในครอบครัวของคุณที่เป็นผู้หญิงอ่ะ อาจจะแสดงอำนาจต่อคุณ มากเยอะกว่าปกติสักนิดนึงนะคะ แต่ก็นั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ดีนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ อาจจะเป็นการแบบว่าสั่งชอบมีอำนาจชอบสั่ง แต่เขาก็ช่วยเหลือคุณ เขาก็ support คุณนะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสดจะได้เดินได้เจอคู่นะคะ คนมีคู่แล้วความรักมีความสุขในเรื่องของความรักได้ ได้สองถ้วย สองถ้วยแปลว่าความสุข แปลว่าคู่ครอง แปลว่าความรักที่เริ่มต้นด้วยความหวานชื่นนะคะ การที่ได้เจอคนที่ถูกชะตาเคมีตรงกัน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะที่เราจะได้ได้มีคนคุย ได้มีคนที่คอยเอาไว้ปรึกษาหารือ เวลาที่เราเหงาหรือต้องการคนคุย เวลาที่เราต้องการขอคำปรึกษาต่างๆนะคะ การมีคู่ย่อมย่อมดีกว่าการอยู่คนเดียวอยู่แล้ว ถ้ายิ่งเป็นคู่ที่เป็นคู่บุญกันนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีกัน ก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขมากๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีของการที่จะมีความรักหรือมีคู่ครองนั่นเองค่ะ Knight of Pentacles นะคะ ในเรื่องของการการหาเงินคล่องขึ้นนะ มีโอกาสที่จะมีลู่ทาง หาเงินเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานอาจจะได้โลเคชั่นที่ดี อาจจะได้กลับมาเปิดร้านอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ล็อกดาวน์ไปนาน หรืออาจจะได้งานใหม่นะคะ หรืองานของคุณเนี่ยมีความคล่องขึ้นราบรื่นขึ้น ออกไปหาลูกค้า ติดต่องานอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ บ่งบอกว่า เงินดีขึ้น หาเงินได้ง่ายขึ้น คล่องขึ้นนั่นเองค่ะ The High Priestess ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะสำหรับ ผู้หญิงที่มีลักษณะของ ลักษณะของผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงดูมีดูมีแบบ เจ้าเล่ห์ดูมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าผู้หญิงลักษณะนี้อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาให้กับคุณนะคะ ใครที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังว่าแฟนของคุณน่ะอาจจะไปมีความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะมีคนคุยเพิ่มขึ้นมานะคะ มีคนมา เข้าใกล้หรือว่ามาใกล้ชิดคู่รักคู่ครองของคุณแฟนของคุณก็เป็นไปได้ต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องของการนอกใจหรือการมีกิ๊กนะคะ คอยระมัดระวังคนที่มีเสน่ห์แล้วเย้ายวนแล้วก็เข้ามาเป็นตัวกลางเป็นมือที่สามเข้ามาแทรกระวังคนมีคู่แล้วหรือคนมีแฟนแล้วระวังมือที่สามนั่นเองที่จะเข้ามาในเรื่องของความรักของช่วงปลายสิงหานะคะThe Empress ไพ่ราชินี เป็นไพ่แห่งความสุขสบาย ไพ่อำนาจนะคะ ก็เดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะมีอำนาจมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะต้องได้สั่งการ หรือว่าได้ ตกอยู่ในใต้อำนาจก็ได้นะคะ หมายถึงว่า คุณมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เจ้านายอาจจะมีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างเยอะ อาจจะมายุ่งกับคุณเยอะในช่วงเดือนนี้นะคะ มาสั่งการมาสั่งนู่นสั่งนี่ให้ทำนู่นให้ทำนี่นะคะ ใครที่เป็นผู้จัดการแล้วมีผู้หญิงเนี่ยเป็นเจ้านายเนี่ยอาจจะโดนสั่งให้ทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำงานหนักกว่าปกติ หรือว่าต้องทำ โอ ที หรือว่าต้องทำอะไรที่มันแบบว่าดูเยอะและหนักกว่าปกตินิดนึงนะคะ ผู้หญิงมามีอำนาจกับคุณ หรือไม่ถ้าคุณเป็น เป็นเจ้านายเอง เป็น เป็นคนที่มีอำนาจเองเนี่ย คุณก็จะต้องมีงานเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะให้คุณจะต้องแสดงอำนาจได้ต้องสั่งการได้บริหารจัดการนะคะ ค่อนข้างที่จะมีงานเข้ามามีบทบาทเยอะว่านั้นเถอะนะคะ ในชีวิตหรือว่าในเรื่องของธุรกิจการงาน คุณจะใช้อำนาจเยอะแล้วก็ใช้บทบาทในเรื่องของอำนาจเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยค่ะ การงานอาจจะมีคู่แข่ง อาจจะมีในเรื่องของการแข่งขันนะคะ ผลงาน แข่งขันการหาลูกค้าหรือแย่งลูกค้ากันด้วยนะคะ แล้วก็ในสำนักงานอาจจะมีเรื่องของการแข่งขันกัน เพราะว่าใกล้ช่วงสิ้นปีละอาจจะเป็นช่วงที่ดูดูผลงานว่าควรที่จะได้โบนัสเท่าไหร่ ตัดสินผลงานเอาเกณฑ์มาวัดกันนะคะ ดังนั้นจะมีเรื่องของการแข่งขันนะคะ การเปรียบเทียบในเรื่องของผลงาน การแข่งขันในเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจเกิดขึ้นมานะคะ Two of Swords ใครที่มีแฟนอยู่ต่างชาตินะคะ หรือว่ามีญาติอยู่ต่างชาติ อาจจะได้มีการ เอ่อ โทรหากันติดต่อกันนะคะ วางแผนว่าอาจจะมาเยี่ยมกัน เขาอาจจะบินมาหาเรา หรือเราอาจจะบินไปหาเขานะคะ มีการใกล้ชิดกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น มีการพูดคุยวางแผนตกลงกันนะคะ ว่าจะอย่างไรดีจะได้มาเจอกัน เพราะว่าหลังจากที่ ล็อกดาวน์ปิดประเทศนะคะ ไม่ได้เจอกันมานานเป็น สองสาม ปี ดังนั้นก็ถึงเวลาแล้วที่อาจจะได้มีการวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ช่วง เป็นช่วงของการวางแผนนะคะ ว่าจะได้ จะได้แบบมาเจอกันเมื่อไหร่ หรือจะเดินทางเมื่อไหร่ อ่า วางแผนกันว่าเมื่อไหร่ที่คนไกลอ่ะจะได้มาเจอกันสักที อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการทำมาหากิน หรือว่าใครบางคนอาจจะคิดอยากจะเปิดร้านใหม่ บางคนอาจจะคิดที่จะทำธุรกิจใหม่ๆขึ้นมานะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนธุรกิจหลังจากที่ที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเดิมอาจจะซบเซา อาจจะดูไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่ มีการคิดวางแผนที่จะหาช่องทางทางธุรกิจหรือหางานใหม่นะคะ บางคนอาจจะคิดหางานใหม่อยู่ก็ได้ เพราะว่ามีความคิดว่างานเดิมเนี่ยมันไม่ค่อยดีละ หรือว่าโอกาสที่มันจะก้าวหน้ามันไม่ค่อยดีแล้ว บางคนอาจจะคิดที่อยากจะหางานใหม่ บางคนอาจจะคิดที่จะหาธุรกิจใหม่ทำนะคะ ซึ่งดูแล้วว่าคุณคิดว่าเออมันน่าจะดีกว่าเดิม มันน่าจะหาเงินได้เยอะกว่าเดิมนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น เป็นการเริ่มแพลนนะคะ ว่าการหาเงินใน ข้างหน้าเนี่ยเราจะเอายังไงดี เป็นการเริ่มแพลนนะคะ อ่า สุดท้ายนะคะไพ่ Knight of Swords Knight of Swords นะคะ ค่อนข้างที่จะกล้าได้กล้าเสียนะ อย่างคุณวางแผนทางทางธุรกิจเอาไว้เนี่ยไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นธุรกิจเร็วๆนี้เลยก็ได้ หรือบางคนคิดอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยตอนนี้ไปละ ไป ไปสมัครงานไว้รอแล้ว หรือติดต่อสถานที่ทำงานใหม่นะคะ ที่ ที่ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้ว บางคนหรืออาจจะรอสัมภาษณ์อยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ ค่อนข้างที่จะ จะตัดสินใจเร็ว แล้วก็มีเหตุการณ์แบบปัจจุบันทันด่วนรวดเร็วเนี่ยเข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะหลายอย่างด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เร็วได้ดีได้นะคะ แต่ว่าก็ ก็ต้องมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังด้วย ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร ควรที่จะคิดสักนิดนะคะ ให้มันรอบคอบก่อนว่าดีไม่ดี ก่อนที่ออกจากงานไปเนี่ย ก็ควรที่จะไปวางแผนดีๆ ว่าที่ใหม่ที่จะไปเนี่ย หลักใหม่ที่จะไปเกาะเนี่ย มันมั่นคงถาวรดีไหมนะคะ เปรียบเทียบกันว่าดีกว่าที่เดิมหรือเปล่า แล้วก็ถ้าใครที่จะลงทุนทำธุรกิจเนี่ย ก็ดูสำรวจดีๆ สำรวจการตลาดให้ดีๆนะคะ อย่าใจเร็วด่วนได้ อย่าหุนหันพลันแล่น ตัดสินใจใครพูดอะไรก็เชื่อ โอนอ่อนผ่อนตามไปรวดเร็วเปลี่ยนแปลงง่าย ใจเร็วด่วนได้ต้องระมัดระวังนะคะ ไพ่เตือนมาแล้ว เอาละค่ะ ก็การทำนายหน้าไพ่นะคะ จากพลังงานที่ไพ่ทาโร่ได้สื่อให้กับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีน ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีตามที่ได้อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานให้กับคุณนะคะ ดูแล้วพลังงานของไพ่ค่อนข้างดีนะคะ เรื่องของความรักก็ดี แต่ว่าระวังมือที่สามเนาะ อันนี้สรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ เอ่อ ติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลที่อยู่ต่างประเทศหรือคนไกลเนี่ย ก็ถือได้ว่าติดต่อกันได้นะคะ อาจจะมีโอกาสวางแผนได้มาเจอกันได้พบกันในเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจอาจมีเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีการแข่งขันกันนะคะ แล้วก็ ไพ่เตือนว่าอย่าใจเร็วด่วนได้ อย่าใจร้อนนะคะ ทำอะไรก็ให้รอบคอบ โชคทางด้านการเงินเนี่ยก็พอมีโอกาสที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ชีวิตคุณไม่ตกระกำลำบาก หาเงินง่ายหาเงินคล่อง แล้วก็ยังแถมคิดวางแผนที่จะทำทำงานทำธุรกิจให้มันมีเงินงอกเงยขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ดวงสบายดวงได้ไพ่คนอุปถัมภ์ค้ำชู ดังนั้นก็ถือได้ว่าพลังงานของไพ่มาให้กำลังใจคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนพลังงานดีมาก ส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณเนี่ย ดีในช่วงของสิงหาคมช่วงท้ายเดือนนะคะ ก็ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาวิว กดไลค์ให้กำลังใจกับดิฉันนะคะ ติดตามกันด้วยเดี๋ยวพบกันคลิปหน้ามาอ่านไพ่สื่อพลังงานบวกให้กับคุณอีกค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ